สวัสดีเพื่อนๆนะครับเราก็อยู่กันที่เต็นท์รับบริจาคสิ่งของนะ ตอนนี้ก็พี่บังน่าจะกลับไปพักผ่อนแล้วนะครับหลังจากเมื่อสักครู่ก็ ไลฟ์ไปในเพจส่วนตัวของ พี่บังประพันธ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงพวกเราทีมงานนะก็อยู่กันแบบ นี่ แบบเหงาๆนะลูกชิ้นหนึ่งลูก นะก็ งับกันไปนี่ก็ต้นกล้าก็มีขนมแบบนี้นะครับ นะครับ ก็เพื่อนๆที่ดูอยู่นะ พวกเราก็ยังอยู่กันตรงจุดนี้นะครับแยกนิตยานะหรือว่าแยกสาย6นะครับ นี่ บรรยากาศก็กลางค่ำกลางคืนก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนี่เป็นภาพสดๆนะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมานะใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะเมื่อสักครู่เนี่ยมีข้ามถนนกันก็เกิดจะอุบัติเหตุแล้วนะครับต่างคนต่างไม่ยอมกัน นะก็ระมัดระวังกันหน่อยนะในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆนะครับเข้า ในส่วนของอุบัติภัยในส่วนของอุทกภัยแล้วกันนะก็นี่นะครับเพื่อนๆที่ดูไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันไปว่าพวกเราทีมงานศูนย์ข่าวเขื่อนขันธ์นะครับแล้วก็ชมรมผู้สื่อข่าวสงเคราะห์ร่วมกับ ทางอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยปราการโซน2นะครับ ก็เราทำโครงการร่วมใจซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยนะซึ่งตอนนี้เนี่ย เพื่อนๆพี่น้อง พวกเราเนี่ยนะครับคือหมายถึงเพื่อนพี่น้องคนไทยด้วยกันเนี่ยนะก็ประสบ กับปัญหาน้ำท่วมนะครับที่เกิดขึ้นในณเวลานี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมวลน้ำต่างๆก็เริ่มที่จะ เคลื่อนตัวนะไหลลงมาทางภาคกลางแล้วนะครับ ตอนนี้ทาง ศูนย์ปภ.นะหรือว่าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดต่างๆนะครับก็ได้ออกประกาศเตือนแล้วนะ บ้านเรือนต่างๆชุมชนต่างๆในพื้นที่ที่อยู่ตาม ลุ่มน้ำลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสาขานะครับให้ขนของขึ้นที่สูงนะเพื่อเป็นการเตรียมการเอาไว้ก่อนล่วงหน้าที่มวลน้ำก้อนใหญ่จะไหลลงมานะครับก็ไล่มาตั้งแต่ อะไรสุโขทัยเลยนะเริ่มต้นตั้งแต่สุโขทัยแล้วกันนะเพราะว่าสุโขทัยเนี่ยก็รับน้ำมาจากทางแพร่อีกทีนะครับก็ สุโขทัยมาพิจิตรใช่ไหม แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ นครสวรรค์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สิงห์บุรีชัยนาทลพบุรีอยุธยาอ่างทองอะไรแบบนี้นะครับ ปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพกับสมุทรปราการนะครับแล้วก็จะไหลลงสู่อ่าวไทยต่อไปแต่ว่าระหว่างกว่าที่มวลน้ำก้อนใหญ่จะไหลลง ไปที่อ่าวไทยนะครับก็อาจจะเกิด ผลกระทบได้นะอาจจะเกิดผลกระทบได้นะครับก็ทางการเขาก็ประกาศมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ตาม ลำน้ำริมน้ำอะไรต่างๆที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้ย้ายของขนของขึ้นที่สูงไว้เพื่อเป็นการเตรียมการไว้นะครับ ปีนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะประมาณไหนนะแต่ว่า ไม่ว่ามันจะประมาณไหนก็ตามเนี่ย พอมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่คุ้มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่คุ้มกันกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ ก็พี่น้องที่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำต่างๆนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ขนข้าวขนของนะ เอาขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ณจุดนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริจาคสิ่งของนะ เครื่องใช้ต่างๆข้าวสารอาหารแห้งนะครับ นะรวมถึงปัจจัยต่างๆที่จะนำไปสมทบกันนะครับช่วยเหลือ คนที่เขาลำบากกว่าเราในตอนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ จะเป็นค่าใช้จ่ายกับทาง เจ้าหน้าที่นะครับที่จะต้องเดินทางไป ในการส่งต่อสิ่งของต่างๆที่เพื่อนๆนำมาณจุดนี้นะครับอ้าวรถตู้ไปไหนแล้วไปแล้วเหรอไม่ทันมอง ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้กำกับนะครับประเสริฐนะครับเฮงสุวรรณท่านผู้กำกับสภ.พระประแดงนะครับ ท่าน นายกจอยนะครับ นายกจอยนะครับ เทศบาลเมืองลาดหลวงนะแล้วก็ ใครอีกล่ะเนี่ยที่เอาเต็นท์มาลงให้อ่ะผมก็จำชื่อไม่ได้อ่ะ นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะแล้วก็ ทาง ทีมงานใน มัสยิดในสุเหร่านี้ด้วยนะครับหลายๆคนนะแล้วก็ทาง เอาว่าหลายๆคนดีกว่านะถ้ามีที่มีส่วนร่วมนะครับต้องไม่ได้เอ่ยนามใครไปต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณ นะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สละเวลานะครับมาร่วมมือร่วมใจกันทำให้เกิด สิ่งดีๆเหล่านี้นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศ บริเวณแยกนิตยาหรือว่าแยกสาย6นะครับ นี่ก็รถราวขวักไขว่กันทีเดียวนะตอนนี้เริ่มเบาบางไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ตี 1:59 นาที <laughs> ไม่ใช่มั้ง สองทุ่มสิบห้า นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบห้า นาทีแล้วนะครับก็ บางคนอาจจะเข้าบ้านแล้วกินข้าวแล้วนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่ถึงบ้านนะก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะครับ นะ คืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีฝนตกหรือเปล่านะครับ ในเบื้องต้นที่เราตรวจสอบเมื่อสักช่วงประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับในพื้นที่พระประแดงตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มฝน นะยังไม่มีกลุ่มฝนก่อตัวนะ เกิดอะไรขึ้นครับ มีนบังมีนบอสซัม ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับก็มาโม้โม้ให้เพื่อนๆฟังนะต่อจากที่ บังประพันธ์ได้ไลฟ์ไปในเพจส่วนตัวเขาเมื่อต้อง สัก ช่วงเวลาใหญ่ๆที่ผ่านมานะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาขึ้นที่เพจของทางศูนย์ข่าวเขื่อนขันธ์นะตอนนี้เพื่อนๆสามารถนี่เปิดหน้าดีกว่าเปิดหน้าดีกว่า <laughs> เห็นหน้าเห็นตากันบ้าง ดูยังไงมันทำยังไงเนี่ย นี่ไงมาแล้ว นี่นะครับ ผมอาจจะไม่หล่อเท่าพี่บางประพันธ์นะ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะนี่นะครับ ก็นี่นะด้านหลังก็จะเป็นทีมงานเรานะครับก็นั่ง ขบเคี้ยวอะไรไปเรื่อยเฉอยนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้บรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นพวกเรากันเองนะแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีรถลาวิ่งไปมานะครับ ก็ต้อง บอกเพื่อนๆนะช่วยบอกต่อๆกันไปนะครับสำหรับสิ่งของที่จะนำ มาได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ย จะมีเขาเรียกว่าอะไร มีทีมงานนะครับคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกชุดหนึ่งมาผลัดเปลี่ยนนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาสาสมัคร เขาเรียกอะไรนะชุด ประจำหมู่บ้าน นะที่อยู่ตรงป้อมตำรวจนี่นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ก็จะมีพี่ๆมา standby อยู่ตรงนี้ด้วยนะก็ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆไปอีกแรงหนึ่ง นะ เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะ ก่อนที่จะมาตรงนี้ บางมีนบอสซัมถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็มาโม้ให้เพื่อนๆฟังในส่วนว่าตรงนี้เนี่ยมีการรับบริจาคสิ่งของนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับ เสื้อผ้าอาหารเครื่องดื่มนะ ข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆในส่วนของเสื้อผ้านะครับส่วนของเสื้อผ้านี้ต้องบอกว่า ขอรับเหมือนกันนะครับรับเหมือนกันนะแต่ว่าต้องขอเป็นเสื้อน้ำพัดไปเลยนะไม่ เสื้อผ้าที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่มีนะครับ ที่ใส่อยู่ก็จะบางคนชุดเดียวด้วยนะก็ ต้องเอาอะไรที่เป็นของสะอาดแล้วกันนะครับอะไรที่มันแบบว่า เช็คเน็ตหน่อย เช็คเน็ตหน่อยครับ สะดุดตลอดเลยใช่ไหมก็ในนี้สัญญาณตกเหมือนกันนะสัญญาณตกเหมือนกันแต่ว่าเป็นบางช่วงสะดุดตลอดเลยหรือเปล่าครับ ใครที่พอที่จะสนับสนุนได้นะครับยินดีนะครับยินดีนะครับ โอหายเลยสัญญาณหายไปเลยตอนนี้ เป็นบางช่วงใช่ใช่ สะดุดเป็นบางช่วงนะครับ มาไหมมาหรือยังครับมาแล้วสัญญาณมาแล้วนะครับอ่ะก็ถ้ามันสะดุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หายอีกแล้ว สวัสดีครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
เจ้าของอู่เขาซื้อมาให้ซื้อมา
เจ้าของอู่ไหนคะ อู่อะไรครับ ฮะ
แม่บอกให้หนูเอามาให้
เหรอ
มีคนซื้อ
อ๋อนี่อ่ะดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมาแล้วอาหารโอ้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีเจ้าของอู่ ออกไปแล้วมาแล้วไปแล้ว มาแล้วไปแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ นำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างนี้เขาเรียกอะไรนะโดนัทเหรอ โดนัทนะ นี่ มีคนเอาโดนัทมาให้นะครับเจ้าของอู่นะครับ เขาบอกว่าคุณแม่บอกว่าให้ซื้อมาฝาก นะครับโอ้ขอบคุณจริงๆนะก็ เล็กๆน้อยๆนะครับช่วยกันนะคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แอดเช็คหลังไมค์ด้วย แอดเช็คหลังไมค์ด้วยครับ หลังไมค์นี่ ดู อยู่ตรงนี้ บางมินบอสซัมบอกว่าแอดเช็คหลังไมค์ด้วยครับหลังไมค์ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ เขาดูว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้าง <laughs> สัญญาณกระตุกเป็นบางช่วงนะ นะก็ นะครับ ขอบคุณสำหรับ เสบียงนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้รับแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆอร่อยด้วยใช่ไหมครับ โอเค ก็ สัญญาณมันดูไม่ค่อย work นะสัญญาณจะไม่ค่อย work นี่ขนาดก็แอดบีเขาก็พยายามที่จะ ทำให้อย่างดีที่สุดแล้วนะ เพื่อนๆที่ยังไม่ถึงบ้านนะครับก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพแล้วกัน นะ ใครที่ยังอยู่บนถนนนะใครที่ยังสัญจรอยู่นะครับก็ขอให้เดินทางกลับที่พัก ด้วยความปลอดภัย นะครับ สำหรับส่วนของการ ตั้งจุดรับบริจาคของเราเนี่ยก็จะมีไปเรื่อยๆนะจนถึงวันที่2อันนี้ในเฟสแรกนะครับในเบื้องต้นนะ ถ้าหากว่าเราดูแล้ว เพื่อนๆยังคงทยอยนำสิ่งของต่างๆมาให้อย่างต่อนำสิ่งของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารเครื่องดื่มของใช้นะ ขนมนมเนยอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหรืออะไรนะ สามารถนำมา ไว้ที่นี่ได้เลยนะครับมาฝากไว้ที่นี่ได้นะครับแล้วก็ทางเราก็จะมีทีมของทางพี่ๆ อาสามูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยนะครับนำไปส่งยังจุด ที่จะต้องกระจายลงพื้นที่ ของผู้ประสบภัยในแต่ละที่อีกทีหนึ่งนะครับ ขับรถผ่านมาสักครู่นี้เอง ใครผ่านมาก็โบกมือ bye bye กันได้นะครับทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะ แต่อย่าเอาอะไรเขวี้ยงมาแล้วกันนะครับ <laughs> วันนี้ย่าหนูก็เอาข้าวสารที่รับแจกมาไปบริจาคต่อค่ะโอ้ครับผมครับผมครับผมเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะก็นอกจากที่เราไปรับมาแล้วก็เอามาส่งต่อให้ก็ยังได้นะครับก็ยังได้อีกก็ถือว่าเป็นการส่งต่อบุญกันแล้วกันนะครับอะไรที่เรา เรายัง เรียกว่าอะไรอ่ะเรายัง พอมีเหลือนะครับ พอที่จะเพียงพอในการ ดำรงชีวิตต่อนะครับแล้วยังเหลือเนี่ยก็ นำมาส่งต่อได้นะครับ ถือเป็นการต่อบุญไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ตั้งแต่แอดมานั่งนะก็จะมีเนี่ยล่าสุดมีขนมมาเมื่อกี้นะบอกว่ามาให้ทีมงานใช่ไหมจริงๆเขาไม่ได้บอกมาว่ามาให้ทีมงานนะอันนี้เราคิดเองเออเองก็บอกว่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าที่เห็นแน่นอนนะครับก็จะมีเสื้อผ้า นะมีเสื้อผ้าที่น้องๆเยาวชน ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็เอามาฝากไว้ตรงนี้นะ อันนั้นมันชัดไหมอะเก่ง ชัดไหม กระตุกตลอดใช่ไหม เน็ตเริ่มจะอ่ะโอเค พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะก็แอดเนี่ยยังมีแรงโม้ต่อได้แต่ว่า อุปกรณ์ไม่ work แล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะครับแล้วก็ในส่วนของทางพระสมุทรเจดีย์ก็สามารถเดินทางมาได้นะมีเพื่อนๆทางพระสมุทรเจดีย์เดินทางมาหลายท่านแล้วนะครับนำของมาให้ ส่วนทางฝั่งสำโรงใต้นะครับเราก็จะมีพี่บอลสำโรงใต้ คอยดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับก็ FC ต่างๆสามารถติดต่อได้นะครับถ้าอยู่ทางฝั่งสำโรงใต้นะทางปู่เจ้าสมิงพรายอะไรต่างๆนะครับ นะติดต่อที่พี่บอลได้เลยนะครับพี่บอลวัดใต้เรานี่เองนะครับ นะหรือจะติดต่อเข้ามาทาง หลังเพจนะครับหลังไมค์นะใน inbox หลังไมค์ของเพจศูนย์ข่าวเขื่อนขันธ์แห่งนี้นะครับ จอยเอามาได้เลยนะครับอ่ะโอเค พอหอมปากหอมคอนะครับต้องขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะเนื่องจากว่า สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่อยู่ยาวไม่ได้นะครับอ่ะ ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับสวัสดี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 ครับ